อืมน้ำ ฮัด มาเด้อค่ะแซ่บแซ่บ แม่ค้าให้ยังเยอะ กุ้งแบบว่า โตพอดีแล้วค่ะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป กลางๆ เผ็ด ต่อตัวค่ะผักหยกเมื่อกี้รถลืมเอาอัน ลืมเอาอัน อันนี้มาไหม <coughs> ส่วน มาค่ะ กินต่อบันที่เนี่ย น้ำ ฮัด แซ่บ ผักหยกเมื่อกี้ บ่ได้สดน้ำ บ่แซ่บ มาเด้อค่ะแซ่บแซ่บ เสียดายไหมกินมาเบิด ถ้าจะทายต่อเมื่อกี้อะ
อืม
มันก็ยาวไปไหม
ไม่รู้
เก่งมากเลยค่ะ ผัดหมี่แซ่บค่ะ อร่อยไหมเฟิร์สอะ
ไปเอาจานมาใส่ผัดมาม่าก่อน
ผัดหมี่
ไม่ใช่ผัดหมี่
อืม
เป็นคนชิมไง
ผัดมาม่าวเลย เป็น อี พี สองเนาะ แซ่บ อี พี สอง แม่ค้าให้ยังเยอะ กุ้งแบบว่า โตพอดีแล้วค่ะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป กลางๆ
กลิ่นมันหอมมาก
อืม
ไม่ต้องใช้ส้อมแล้ว
อร่อยไหม
ใช้มือเลย
อืม
คุณแม่
ให้มือหยุมเลยใช่ไหม อืม โอ้ย สองโต๊ะสุดท้าย ลาด เอาเฮีย เอาไหม อืม แซ่บ อืม หอยเนี่ย หอยบ่ตาย เผ็ด พอละ บ่พอยังได้บ่แล้วเนาะ
ทำไมรู้สึกว่ากินมากๆไปแล้วมันไม่ค่อยอร่อย
อืม อิ่มเหรอ
มันอิ่ม หนูเอาใส่จานรอไว้แบบนี้ได้ไหม